ใครว่า ซี อี โอ บริษัทอาหารทำอาหารไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้นะ พี่เคยคิดอยากผันตัวไปเป็นเชฟบ้างไหมครับพี่ครับ
เดี๋ยวต้องรอ
<laughs> ทรงพี่ได้มากเลยนะครับ
ต้องต้องรอให้ เค ซี จี ไม่งานผมทำแล้วเนี่ยผมจะไปเปิดร้านแล้ว <laughs> การที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องอยู่ไปกับโลกเนี่ยให้ยืนยาวทำให้สังคมและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอยู่กับเรา ได้ยั่งยืนตลอดไป
คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าเนยที่กินอยู่ทุกบ้านชีสที่กินอยู่ทุกครัวนั้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Allowrie Imperial และอื่นๆนะครับทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลอย่างดีครับของบริษัท เค ซี จี Corporation จำกัดมหาชนครับซึ่งประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่า หกสิบ ปี และการที่เขาจะเติบโตต่อไปอย่างมีอนาคตที่สดใสนั้นตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมือมาอยู่ภายใต้มือของ ซี อี โอ คนใหม่ถอดด้ามเลยครับอย่างคุณดำรงชัยวิภาวัฒนกุลครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะยังรู้จักพี่ดำไม่ได้มากนักนะครับแต่จริงๆตัวตนของเขาเนี่ยมีทั้งความเป็น food passion ด้วยและเบื้องหลังหลายๆอย่างที่ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับพี่ดำมาก่อนวันนี้ครับ เค ซี จี เปิดบ้านและมี activity ที่ผมกับพี่ดำนั้นจะมาร่วมพูดคุยกันและทำ activity ไปด้วยกันเพื่อทำให้เรารู้จักกับพี่ดำมากขึ้นทั้งหมดนี้จะอยู่ใน Insight InSET กับไกด์รัฐศักดิ์ครับ สวัสดีครับพี่ดำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ต้องมาขอความรู้พี่สักหน่อยละกันครับว่าเอ๊ะทำยังไงนะให้บริษัทอยู่กันได้นานกว่าหกสิบกว่าปี
โอ้ครับครับเดี๋ยวเราไปคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวดีไหมข้างบน
โอ๊ตดีครับเจ้าบ้านเชิญขนาดนี้ผมต้องไปแล้วล่ะครับ
ครับผม ครับโอเคครับ
ครับเห็นพี่ดำนำผมก่อนเลยฮะ
โอเคครับเชิญเชิญ
ขอบคุณครับ ตำแหน่งพี่ ซี อี โอ นี่ก็เพิ่งปีนี้เลยป่ะครับ
อ่าเพิ่งมกราปีนี้เพิ่งเริ่มต้นเป็นเป็น ซี อี โอ
เล่าสิครับพารากี่เม็ดไปล้างไปแบบให้เขานวดไทยบ้างไหมฮะ แบบเส้นตึงๆไหมพี่ดำ
ครับครับจริงๆแล้วถามว่าได้รับตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ย ในต้นปีเนี่ยมกราเนี่ยถามว่า มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมเนี่ยผมผมมองแล้วมันมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เยอะ เนื่องจากว่าในอดีตก่อนที่จะเป็นตำแหน่งนี้เนี่ยผม มีการซักซ้อมนะครับในส่วนของการทำการบริหารงานจัดการแบบแบบ professional เราก็ปฏิบัติทุกอย่างนะฮะในรูปแบบของการ มีบอร์ดมีสายงานบังคับบัญชาอะไรเงี้ย มันก็เป็นการทำงานแบบปกติ พอเรา เข้าตลาดจริงเนี่ย เราก็เหมือนทำที่เคยทำมาในอดีตเราเรา mop up การเตรียมตัว ในส่วนของที่จะ เตรียมตัวเข้าตลาดเนี่ยเราก็ทำเหมือนจริงเนี่ย
อืม
ก่อนมาสัก สามสี่ ปี
โอ้
นะแล้วก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปปั๊บมันก็เหมือนทำงานปกติ แต่เราจะมีงานเพิ่มบางอย่างนะอย่างเช่น ต้องไปออกงานให้สัมภาษณ์ มาสัมภาษณ์จากพวกนักวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีออกงานของตลาดหลักทรัพย์ Opportunity Day บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็จะเป็นรูปแบบนี้ที่เป็นงานเสริมเข้ามาบางครั้งก็จะมีพวกนักลงทุนรายย่อยกลุ่ม วี ไอ อะไรพวกนี้เข้ามาขอพบอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำอันนี้ไม่ไม่มีเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้หลังจากเข้าตลาดแล้วถึงมีพวกนี้เกิดขึ้นมา
โอ้ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับชีวิตอ่าผมผมผมถามแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยอ่ะคนคนคิดทั่วไปอ่ะซื้อเนย Allowrie ซื้อ Imperial เนี่ยก็คงไม่คิดว่าเอ้ยวันหนึ่ง เค ซี จี จะแบบ walk into the funding market แบบเข้าสู่ตลาด เข้าตลาดแล้วชีวิตแบบจากแบบมาตรฐานก็มีอยู่แล้วแหละ ชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่
นิดหน่อยครับก็ก็จากเราที่เป็นบริษัทครอบครัวเนี่ยระบบระเบียบต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พอเข้าตลาดปั๊บเนี่ยมันก็จะมี กฎระเบียบของตลาดที่มาควบคุมเราอะ
อ่า
ว่าทำโน่นได้ทำนี้ไม่ได้ช่วงนี้พูดได้ช่วงนั้นพูดไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะมีพวกกฎเกณฑ์เยอะแยะหมดนะเข้ามาเข้ามากำกับมี กรรมการชุดต่างๆเข้ามาควบคุมการบริหารจัดการเพื่อให้เราจัดการแบบรอบคอบอะไรเงี้ยอย่างเช่นมีคณะกรรมการความเสี่ยงคณะกรรมการ สารสนเทศคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่อง ควบคุมภายในอะไรเงี้ย เอ ซี Internal Audit อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพวกนี้เข้ามาเสริม ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ว่ามันก็เป็นการดีนะ แต่ว่ามันจะยุ่งยากนิดหน่อยว่าทำอะไรมันต้องอธิบายฮะ
อ่าอ่า อ่า
ว่าทำไมทำไมอันนี้ทำไมถึงเป็นอันนั้นอะไรเงี้ย
ครับครับ
มันต้องมีเหตุมีผลเนี่ย ให้มันให้ให้เหมือนกับเราเนี่ยดูแลรักษาผลประโยชน์ของนักลงทุนที่มามาซื้อหุ้นเรา
โอ้โห เพราะว่าวันเนี้ยที่เราพูดถึงในในในความเป็นในความเป็น food passion เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตจริงๆของคุณของพี่ดำเนี่ยมีหลากหลายด้านมาก แต่วันนี้เนี่ยพี่ครับ ผมอยากกินอาหารฝีมือพี่ไหนๆผมมาบริษัทอาหารแล้วอะพี่ก็ต้องทำให้ผมทานหน่อยไหม
ได้ครับมีอันนึง คือคือในช่วงก่อนหน้านี้ตอนตอนทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยเป็นฝ่ายเบเกอรี่เนี่ย ผมก็จะมีออกทริปทำสัมมนาตลอด มีเชฟฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยก็มาทำครัวซอง ลูกมือเราก็ไม่มีผมก็ต้องเป็นลูกมือเขาด้วยไง
ทำเอง
ครับคือเขาก็จะตีแป้งขึ้นมาเสร็จรีดแป้งจนเสร็จตัดแป้งเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บเอามาขึ้นรูปเป็นครัวซอง ผมก็ได้เรียนรู้วิธีการทำขึ้นรูปครัวซองจากเขาบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีการเรียนรู้โดยประสบการณ์ ก็ถามไม่รู้ก็ถามอย่างเดียว
พี่ครับ ทำให้ผมทานได้ไหมครับพี่
ได้ได้ <laughs> อย่าบอกใคร
มาวันนี้แหละฝีมือคุณดำรงชัยผมได้กินแล้วพี่ดำนำผมไปเลยแล้วกันครับพี่ครับ
ครับ ได้ครับเชิญเชิญเชิญครับ
โอเคครับขอบคุณครับ พี่ครับเมนูในวันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อ่าเรียกว่าคลุกกี้
ครุกกี้
อ่าคลุกกี้มันมาจากศัพท์สองตัวก็คือครัวซองกับคุกกี้
อ่า
รวมตัวกันเป็นคลุกกี้
อ่าผมเชื่อว่า ทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะนึกถึงเค
อืม
ซี จี แน่นอน
ครับอันนี้เป็นเนยสด Allowrie เป็นเนยสดที่มียอดขายอันดับหนึ่งเจ็ดปีซ้อนละอ่าจะมาเล่าเรื่องถึงตัวแบรนด์ Allowrie เนี่ยจริงๆแล้วแบรนด์ Allowrie เป็นแบรนด์ต่างประเทศนะฮะ
ฮะ
เป็นแบรนด์ที่กำเนิดอยู่ในประเทศออสเตรเลียกล้าพูดได้ว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยเพราะจนจากวันที่ สร้างขึ้นมาแต่วันแรกยันปัจจุบันเนี่ย มีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปี
โอ้
ตัวเนี้ย Allowrie แบรนด์เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ ในการใช้แบรนด์เนี่ยในสิบประเทศ อาเซียน นะซึ่งเราไปซื้อขอซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาละ สิทธิ์ใช้แบรนด์เนี่ยสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็น ingredient หลัก สังเกตได้จะเป็นตัวที่เยอะสุด
อ่าใช่ใช่ใช่เนยเนยเยอะสุดเนยเยอะสุดเนยเยอะสุด
นะครับ นะครับ ครับจากนี้ไปก็เดี๋ยวจะมาลงว่าโอเคเราจะทำกันยังไงต่อนะ
อ่ะเชิญเลยครับพี่ดำครับ
ขั้นขั้นแรกเนี่ยเอาไข่นะไข่เนี่ยลงไปในส่วนผสมก่อน
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็คนเล็กน้อยมาคน นะครับคนแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
น้ำตาลเอาน้ำตาลทรายนะฮะ
ครับน้ำตาลธรรมดานี่แหละฮะ
ใครว่า ซี อี โอ บริษัทอาหารทำอาหารไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้นะ
ครับโอ้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมช่วยฮะผมช่วยฮะ
โอ้
อ๋อโอเคฮะนะตบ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 โอเค
อ่าโอเค
อ่า อ่า
ต้องคนให้น้ำตาลนี่ละลายซะก่อน
อ๋อ
นะครับดูนะมันจะเป็นเป็นก้อนๆอยู่ คนให้มันละลายนะฮะอ่าเนี่ยอันนี้ละลายแล้วครับเข้าด้วยกันนะอันนี้ก็ใส่ตามด้วยตัวน้ำตาลทราย
อ่า อ่าเป็นน้ำตาลทรายแดง
อ่าแดง
ฮะโอเคครับปั๊บอ่าผมช่วยครับพี่มาฮะวับวับ โอเคมาปั๊บ
อืม
โอ้โห
ดูนะมันจะเริ่มข้นสีสันเริ่มจะเป็นเหมือนกับไอ้ไอ้ coffee ไอ้ตัวคาราเมล
เหมือนคาราเมลไหมฮะ
ที่เราเอาเจ้ามาใส่เป็นไส้ของครัวซองแล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวเอามาท็อปปิ้งให้มันดูสวยงาม
ครับเนยเมื่อสักครู่นี้เอาไปอุ่นให้ละลายก่อนอ่าแล้วเทเลยนะ
ครับ อ่าเทเลยครับอ่าโอเคครับค่อยๆเทครับโอเค
ผมผมเทเลยนะครับอ่าโอเคฮะ อ่าค่อยๆเทอ่าระหว่างผมค่อยๆเทอ่าพี่ต่อแล้วอ่าพอแล้วนะฮะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอก่อนพอก่อนค่อยๆครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วพอในช่วงที่พี่แบบว่าเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ที่พี่เข้ามาเนี่ยเราแบบว่าเอ๊ะเราอยากเห็น เค ซี จี เป็นยังไงเพราะว่าจริงๆจริงๆถ้าหากพูดถึงผลิตภัณฑ์ในเนี้ย ก็ ก็รู้มาว่า เค ซี จี ก็ไปมีเพื่อนฝูงทั่วโลกนะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ทั่วโลกก็มาไว้ใจ เค ซี จี นะ
ครับ
เออเรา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 มีวิธีผูกมิตรเรามีวิธีทำอย่างไรที่ทำให้คนแบรนด์ดังๆระดับโลกถึงอยากมาทำงานกับเรา
เจ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยที่เขาจะมาหาเอเย่นต์หรือจะมาหา ตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เขาก็ต้องคงจะไปสืบเช็ค ว่าใครอยู่ในธุรกิจนี้นะแล้วก็คงต้องไปสอบถาม จากคนในธุรกิจว่าไอ้บริษัทนี้มันเป็นยังไง
อ่า
ดำเนินธุรกิจเป็นแบบเป็น Family เป็น Professional แล้วเขามีแบรนด์อะไรบ้างในมือ
อืม
การที่เขามีแบรนด์ใหญ่ๆในมือหลายๆแบรนด์นั่นย่อมหมายความว่าความมั่นใจเยอะขึ้นแล้วว่าไอ้บริษัทนี้มันต้องบริหารจัดการแบรนด์ได้ดีนะเขาถึงถึงวางใจให้ถือแบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์ทั่วโลกเลย
อ่า
อันนี้เป็นอาจจะเป็นโปรไฟล์อันหนึ่งซึ่ง อยู่ในส่วนที่เราเวลาไปพิจารณาเรื่อง ผู้แทนจำหน่ายในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ต้องเอาพวกนี้มาเป็นหลักในการพิจารณากัน เริ่มเงาและเนียนเป็นเนื้อแบบสวยใช่ไหมเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีเม็ดเป็นก้อนแล้วเนี่ย
โอ้ใช้ได้แล้ว
เข้าได้ดีแล้วนะ จากตรงนี้เนี่ยเราเข้ากันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาอีก
ครับ
อ่าเรียกว่าแป้งนะครับอ่าแป้งกับไอ้ตัวผงฟูเนี่ย
อ่าแป้ง อ่ามาครับว่าผมผมผมใส่ก่อนโอเค
อ่าต้องใส่นี้อ่าใส่ไว้นี้เลยอ่า
อ่าโอเค
อ่า เราก็ต้องร่อนทั้งแป้งทั้งผงฟูเนี่ยให้มันให้มันอ่า
โอ้
เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งอ่าอ่า
มาตรงได้ครับพี่ อ่ะ
พี่เทมาเลยครับ
ที่พี่มาสอนผมเนี่ยก็คือมันเป็นเทรนด์คือคือมันเป็นเมนูใหม่ๆอยู่แล้วอะในในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็มีเรื่องของแบบเทรนด์ใหม่ๆมาอย่างอย่างต่อไปในอนาคตเนี่ย เค ซี จี เราเข้าใจผู้บริโภคยังไงบ้าง
ในอดีตเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสัก สี่ปีห้าปีแล้วเนี่ยมันก็จะมีสี่ปีแล้วก็จะมี megatrend
อ่า
อ่ามี คนอยู่ในเมืองมากขึ้นคนจะมีปริมาณผู้สูงอายุมากขึ้น พวกที่ปริมาณสูงอายุมากขึ้นแล้วจะมีพวกมุ่งมั่นทางเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะระวังเรื่องสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้พวก food trend ต่างๆเนี่ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะในส่วนของฝ่ายการตลาดหรือฝ่าย คิดพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาต้องมีข้อมูลพวกนี้ไปเพื่อที่จะเอาไป ประกอบการที่จะคิดว่าพัฒนาสินค้าอะไรให้มันเหมาะสมกับเทรนด์ในช่วงนี้ หรือช่วงหน้าอนาคต สิ่งต่างๆเนี่ยที่ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ฝ่ายทำ research เนี่ย เขาก็จะทำตามเทรนด์ทุกเทรนด์เนี่ยมันมีสามปีห้าปีสิบปี ฝ่าย research ก็จะไปคิดถึงเทรนด์อนาคตเนี่ยบางครั้งเนี่ยณขณะที่เราคิด Product ตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมยังไม่ถึงเวลาที่มันจะ ที่มันจะไป
อ่า
เป็นเป็นเป็นเชิงพาณิชย์ได้ได้ดีไง ก็จะก็จะเก็บใส่ลิ้นชักไว้ก่อน
อ๋อแต่คือเตรียมพร้อมไว้
อ่าพอเราพอเทรนด์มันเริ่มมาปุ๊บเราก็ดึงออกมาใช้
โอ้โห
ผลิต อะไรเงี้ยมันเป็นเป็นวิธีการที่เราทำล่วงหน้า
อ๋อ
กับทำที่ใช้เลยก็มีพวกนี้ต้องทำล่วงหน้าเพราะเวลาถ้าเกิดเวลาเทรนด์พวกนี้มาเนี่ยบางทีมาเร็วมากแล้ว แล้วเราเพิ่งเริ่มมาคิดเนี่ยบางทีไม่ทัน อันต่อไปก็จะเป็นตัวตัวช็อกโกแลต
ต่อเป็น ครับโอ้ใส่ลงไป
อืม
พี่ครับพี่พี่พี่เคยคิดอยากผันตัวไปเป็นเชฟบ้างไหมครับพี่ครับ
เดี๋ยวต้องรอ
<laughs> ทรงพี่ได้มากเลยนะครับ
ต้องต้องรอให้ เค ซี จี ไม่งานผมทำแล้วเนี่ยผมจะไปเปิดร้านแล้ว
<laughs>
ไม่แล้วก็จะเปิดร้านเบเกอรี่
โอเคอ่าตอนนี้ใส่ใส่ตัวช็อกโกแลตไปแล้วมีตรงไหนครับอ่า
อ่าตามที่ถั่ว
ถั่วนี้
คือเอาส่วนผสมที่เป็นของแข็ง เข้าไปก่อนเพื่อให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะที่ง่ายสุดเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มันจะเป็นอ่าเขาว่าเป็นลูกเกดที่บดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ค่อยไป ลูกเกดได้ไหมฮะ
เขาจะกระจายได้ไม่ดีเท่ากับพวกนี้
อ๋อ
ก็จะค่อยๆลงไป
ลงไปโอ้โห
เพราะว่าลูกเกดเนี่ยเวลาคนมากๆมันจะเละ
ครับถ้าวันเนี้ย เค ซี จี มันมา หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ปีแล้วเนี่ยแล้วแบบเอ้ยเราเราเคยได้พูดกับนักลงทุนไปเหมือนกันว่าเอ๊ะเราอยากทำให้บริษัทเป็นบริษัทร้อยปีเหมือนแบบญี่ปุ่นหรือบริษัทดังๆในไทยเอ๊ะเราเราจะก้าวไปสู่ตรงนั้นยังไงพี่
การการที่ทำให้บริษัทเนี่ย เติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวนะฮะให้เข้ากับสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ย
อืม
โลกเราเนี่ยมันมีความผันผวนการเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนอะไรเยอะมากนะฮะ
อืม
มันทำให้ ธุรกิจเนี่ยมันบริหารจัดการยากขึ้น
ครับ
นะ จาก ซี อี โอ Vision ของผมเนี่ย ที่ได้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 คิดแล้วก็ ตกผลึกมากับผู้บริหารระดับสูงด้วยกันเนี่ย
ฮะ
ก็ก็มีตกออกมาเป็นสองมุมของธุรกิจก็คือที่เป็น business pillar ที่เป็นเจ็ดเสาหลักของธุรกิจที่เราจะทำที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปในอนาคตเนี่ย
อืม
มันก็จะมีในมุมของการเติบโตจะมีมุมในของส่วนของของคน
อืม
ที่เราต้องพัฒนาปรับปรุงเนี่ยให้มีความพร้อมที่จะเติบโตอีกเสาหลักหนึ่งที่สามก็คือส่งออก
อ่าแน่นอน
ปริมาณการตัวเลขการส่งออกของบริษัทเนี่ยมันยังเป็นปริมาณที่เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำอยู่ นั้นตัว pillar ที่เป็นส่งออกเนี่ยมันเป็น pillar สำคัญ
ครับ
ที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนของเรื่อง innovation
อ่า
ครับผม innovation เนี่ย มันก็จะมี innovation อยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะฮะ บางคนเนี่ยพอพูดถึง innovation ก็จะคิดว่าอ่ามันเกี่ยวกับเรื่อง product
เออเออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี innovation ที่มันแฝงตัวอยู่ในเรื่อง service ที่จะให้ให้ลูกค้าเนี่ย เกิดความพึงพอใจ สูงสุด
อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของการทำ business model ให้มีแบบรูปแบบใหม่ๆ ทันต่อเหตุการณ์ใหม่ๆที่ เปลี่ยนแปลงในโลกนี้คือจริงๆเนี่ย ในในแป้งโดหรือแค่ไอ้แป้งพวกนี้ ถ้าดูไปดีๆเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆอยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ชั้นๆพวกนี้มันเกิดจากเนยตัวนี้ เวลาเราเราผสมโดเสร็จเป็นก้อนเนี่ยจะเอาเนยตัวนี้เข้าไปอยู่ในโด
อ๋อแล้วก็รีด
เสร็จแล้วก็จะรีด เนยตัวนี้ก็จะเป็นเนยครัวซองเป็นเนยครัวเรียกว่าเนยทำครัวซองโดยเฉพาะเป็นลักษณะเป็นแผ่น
อืม
เพื่อให้สามารถที่จะ เข้าในช่องการรีดของเครื่องรีดได้ง่ายขึ้นไม่
ครับ
ไม่ต้องเอาเนยเป็นก้อนๆอย่างนี้มาทำ
ครับ
อันนี้จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเยอะแยะเลย
ครับผม
นะอันนี้ก็คือแบบบัวซอง ครัวซองจะดีไม่ดีขึ้นชั้นดีไม่ดีอยู่ที่เนยด้วย
อ๋อก็คือตัวนี้
ความหอมด้วยครับผม
โอ้โหเซอร์ไพรส์ไหมครับว่าโอ้โหด้วยสิ่งที่เราให้ความสำคัญขนาดนี้ลูกค้าอยู่ในอยู่ในใจเราขนาดนี้เนี่ยมันจะโตได้ก้าวกระโดดขนาดนี้พี่
คือจริงๆเนี่ยถามต้องต้องต้องพูดได้ก่อนว่าการเติบโตแบบ Double Digit เนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปว่าเติบโตยังไง ในการวางแผนธุรกิจเนี่ยเราตั้งเป้าหมายตัว Double Digit นะฮะเราก็ต้องมี how to มี source of growth มาจากไงนะครับการโต Double Digit ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราโตจากผลิตภัณฑ์ปัจจุบัน
อ่า
แล้วก็โตจากผลิตภัณฑ์ใหม่ โตจากการขยายช่องทาง ครัวซองที่อบเสร็จแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาสไลด์ให้ดู
นี่ฮะ โอ้โห
ว่า ว่าครัวซองเนี่ย
มาบ นี่ วุบ
สังเกตดูมันต้องเป็นเซลล์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นรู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 
อืม ถึงจะถูกต้อง
ครัวซองต้องเป็นรูรูอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็แน่นอันนั้นเป็นขนมปัง
อ่า
แล้วไอ้รูรูพวกนี้มันเป็น layer เกิดจากเนย ครัวซอง
โอ้
ที่เอามารีดแล้วอยู่อยู่ในนี้
งั้นเดี๋ยวผมหยิบไออันที่ผสมเสร็จแล้วมานะครับพี่
นะฮะ อืม
โอเค
ครับ
พี่ดำครับในระหว่างที่เราจะต้องแบบผ่าเหมือนเหมือนผ่าครัวซองไปแล้วก็ใส่ตัวใส่ตัวฟิลเลอร์เข้าไปเนี่ยผมผมถามต่อนิดนึงแล้วกันครับพี่ว่าเป้าหมายต่อไปของเรานี่คือเราอยากเป็นแบบ global company หรือว่า regional company ยังไงบ้างครับพี่
ครับจริงๆเป้าหมายเราจริงๆอยากจะเป็น ขั้นแรกเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งใน country
ฮะ
step ที่สองก็คือมีตัวมีตนที่อยู่ใน region
อ่า
นะฮะเรามีเรามี product hero เนี่ยเข้าไปไปอยู่ในนั้น แล้วก็ค่อยมานึกถึงที่จะไป global นะครับ
ครับ
การที่จะไป global เนี่ยมันต้องมีแผนชัดเจนแล้วก็มี how to ไป นะ
อ่า
การคิดที่จะไปใหญ่เนี่ยมันต้องมันต้องมีวิธีไปด้วยฮะ
ครับอ๋อขอเชิญฮะสองสองที่นะงั้นอ่านแล้วงั้นผมผมผมพาว่าและเป้าหมายในการที่เราจะเป็น regional company ในอนาคตเนี่ยเรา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 จะเดินเกมกันยังไงครับพี่
ครับก็ต้องไปในส่วนของเอา Product เอาไปบุกตลาดในของ region เนี่ย ให้มี Product ของเราอยู่นะฮะแล้วก็มีการทำตลาดทำ branding
อ่า
ให้มีตัวตนอยู่ในอยู่ในในในพื้นที่นั้นซะก่อน จากนั้นเนี่ยก็มาขยายพัฒนาการขายเนี่ยให้มันให้มันมียอดขายที่เติบโตนะฮะแล้วถ้าเกิดมันดีมากๆเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยอาจจะไปตั้งโรงงานด้วยซ้ำในแต่ละพื้นที่ที่มียอดขายดีๆนะฮะ
อืมตัวเสร็จแล้วใส่ตรงนี้อ่าหนึ่งชิ้น
อืมโอเคโอเค
อ่ะพี่ดำทำ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ให้พี่ใส่เลยให้พี่เล่นปกติอยากทำอะไรทำเลยเพราะจริงๆเนี่ย ไอการทำเบเกอรี่มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะ
อ๋อ
ศิลปะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะผมอาจจะเป็นกลมๆกลมๆวางก็ได้ของคุณอาจจะเป็นเป็นแบนแล้ววางทับก็ได้แล้วเวลาเวลาเวลาอบออกมาเนี่ย appearance ออกมามันจะต่างกันนะ
อ๋อเหรอครับ
ครับอย่างถ้าเกิดเอาเอากลมๆมาตั้งไว้นี่ การ split ออกมันก็จะต่างกัน
พี่ครับ งั้นเดี๋ยวเอาตัวคุกกี้ไปอบก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะเหลือประมาณแค่ สองสาม คำถามสุดท้ายที่ผมจะถามเกี่ยวกับอนาคตกับพี่นี่แหละ แต่ระหว่างเนี้ยผมขอเอาไปอบก่อนแล้วกันนะพี่นะ
ได้ครับ
โอเคครับมา
ครับครับเนี่ยเสร็จแล้วครับ
โอ้โหเข้าเตาอบมาโรยไอซิ่งนิดนึง
ครับ
พี่ครับ ตั้งแต่เราทำอาหารมาจนถึงจบมาได้เมนูเนี้ย มันจะมีอยู่ประมาณทั้งหมดที่เรามี journey กับพี่ก็คือว่าพี่ตอนเนี้ยอายุบริษัทก็ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะใช่ไหม
ย่างย่างหกสิบเจ็ดครับ
ย่าง หกสิบเจ็ด นะฮะ
ครับ
ก้าวต่อไปบริษัทอยู่ใน อยู่ในกำมือคุณดำรงชัยแล้วอยู่ในกำมือพี่ดำแล้ว
ครับ
เอ๊ะ เราจะมองว่าอนาคตของบริษัทต่อไปเป็นยังไง เพราะจริงๆ หกสิบเจ็ด ปีถ้าเทียบกับคนก็ก็ถือว่ามีประสบการณ์ แต่สำหรับบริษัทแล้ว เอ๊ะ ปีที่ หกสิบแปด หกสิบเก้า เนี่ย มันจะไปต่อยังไงครับพี่
ครับก็จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ เค ซี จี Corporation จำกัดมหาชนเนี่ย บริษัท เข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เมื่อวันที่สามสิงหานะ เรา การบริหารจัดการเนี่ยนอกจากที่เราบริหารจัดการเพื่อครอบครัว เราต้องบริหารจัดการเพื่อ stakeholder ต้องบริหารจัดการเรื่อง performance บริหารจัดการเรื่องความคาดหวัง ของนักลงทุนว่าเขาเนี่ยเอาเงินมาฝาก เหมือนกับมาฝากกับเราเนี่ย เขาจะได้ ผลตอบแทนกลับไปที่ดีงั้นการบริหารจัดการผมเนี่ยก็คือ มีการ reshaping organize ใหม่นะครับ มีการปรับ ศักยภาพของการทำกำไรให้สูงขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุง เมื่อต้นปีแล้วก็มีการประกาศปรับโครงสร้าง
ครับพี่ดำ
การบริหารจัดการภายในใหม่นะครับมีการเสริมทัพเรื่องทัพหน้าทัพหลังอะไรเนี้ยแล้ว support ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เราทำการ พยายามใช้ Digital Transformation เข้ามาส่วนเข้าไปช่วยในส่วนงานทุกส่วนงาน ตั้งแต่ end to end process เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ นะครับทำให้กระบวนการทำงานของเราเนี่ยมัน lean สั้นถูกต้อง เร็วนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่เข้าไปปรับปรุงปัจจุบัน
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่จากเด็กที่วิ่งเล่นในตึกแถวในวันนั้นลงมาวันนี้อ่ะ ซี อี โอ ประธานเจ้าที่บริหาร ถ้า เค ซี จี เป็นคนเนี่ยอยากขอบคุณอะไรเขาครับพี่
ต้องต้องขอบคุณนะที่เขา เป็นคนเนี่ยสร้างอาชีพ สร้าง passion ให้กับ ทีมผู้บริหารด้วยซ้ำในการที่จะ มี passion ในการทำงานมี passion ในการที่จะ สรรสร้างรสชาติที่ดีตามตาม tagline เราเลยอ่ะให้กับ ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย การที่เราจะสรรสร้าง เรียกว่ารสชาติให้เราลื่นลมกับรสชาติที่เราสรรสร้างเนี่ย เราต้องมีวัตถุดิบที่ดีนะครับเราต้องมีกระบวนการผลิตหรือการทำที่ดี เราต้องมีทีมเชฟที่เก่งนะครับมีมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแรง นะครับอันนี้ส่วนนี้มันจะทำให้ไอ้บริษัทเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนนะครับอีกอย่างก็คือเวลาเราคิด ใหม่ๆอะไรต่อไปเนี่ยอนาคตเนี่ย เราจะคิดถึงความยั่งยืนเป็นไปพร้อมกันด้วยเนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมาเริ่มต้นอยู่ใน process กันในความคิดการทำงานไปเลย ในการจะออก Product เราก็คงต้องคิดถึงความยั่งยืนว่า Product เนี้ย มันไปตอบโจทย์เรื่องรสชาติความอร่อย ตอบโจทย์ความพึงพอใจลูกค้าแล้วตอบโจทย์ โลกอีก ความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิติของ สิ่งแวดล้อมนะครับมิติของสังคม และมิติของเรื่องธรรมาภิบาลที่เราจะบริหารจัดการองค์กรให้มันโปร่งใส นะครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณต้องแบบทางการนิดนึงนะครับพี่ครับขอขอบคุณคุณดำรงชัยวิภาวัฒนกุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการบริษัท เค ซี จี Corporation จำกัดมหาชนขอบคุณพี่ดำมากครับ
ขอบคุณครับ